บางกอกแอร์เวย์ส เอเชียบูติคแอร์ไลน์
สสว เชิญชวนผู้ประกอบการรับสิทธิพิเศษจาก SME Privilege ครอบคลุม ครบเครื่องเรื่องสิทธิประโยชน์ SME ถ้าคุณกำลังมองหาสิ่งเหล่านี้ ส่วนลดสินค้าและบริการ การขยายช่องทางการตลาด สามารถเข้าใช้บริการได้ทันที ผ่านแอปพลิเคชัน SME Connect ของสสว ทั้งระบบ Android และ iOS สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center 1301 หรือ Line @MSME สสว เคียงข้าง SME คู่คิดที่ดีผู้ประกอบการไทย
Smile Thailand โทร 02 641 5390 ถึง 1 เพราะรอยยิ้มของคนไทย กว้างใหญ่เสมอ Smile Thailand.
Happy Family Radio
FM105mhz
วิทยุเพื่อครอบครัว
FM105 Smile Thailand.
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเสียงสะท้อนสื่อช่วงที่2ของเสียงสะท้อนสื่อส่องประเด็นร้อนวันนี้ น่าสนใจกันเลยทีเดียวหลายท่านที่ติดตามการเมืองนะครับว่าด้วยเรื่องของการได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ คุณอนุทินชาญวีรกูลแล้วก็รอในการโปรดเกล้ารายชื่อคณะรัฐมนตรีลงมาเพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นรัฐบาล4+2+2 เดือน นั่นก็คือระยะเวลาการทำงานของรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีชุดนี้ไม่น่าจะเกิน8เดือนก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ เราก็จะเห็นปรากฏการณ์หนึ่งนั่นก็คือหลังจากที่พรรคภูมิใจไทยได้รับการสนับสนุนจากพรรคประชาชนในการโหวตเลือกนายกและจัดตั้งรัฐบาล มันทำให้พรรคการเมืองอื่นเนี่ยมันแตกออกเป็นริ้วๆเหมือนที่เราเคยคุยกันไว้ออกเป็นก๊กเป็นกลุ่ม ตอนนี้เนี่ยนะครับในแต่ละพรรคในแต่ละก๊กแต่ละกลุ่มก็มองถึงการวางแผนในการจัดการการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่กำลังจะมีมารัฐธรรมนูญจะแก้เสร็จหรือไม่เสร็จไม่รู้ล่ะแต่จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่แน่เพราะฉะนั้นเริ่มมีความเคลื่อนไหวเริ่มมีการขยับ ผมเองก็ไปจับตาดูนะครับพรรคการเมืองใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำงานการเมืองมาอย่างต่อเนื่อง นะครับในระยะเวลาหนึ่ง ก็ไปเจอพรรค สังคมประชาธิปไตยไทย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะไปเชิญนะครับหัวหน้าพรรคมาคุยก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลใครที่เป็นแฟนรายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสก็คงจะทราบว่า คุณสาวิตร แก้วหวานแล้วก็พี่น้องผู้ใช้แรงงานได้รวมตัวกันจัดตั้งพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยขึ้นมา ส่วนการขับเคลื่อนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปคุยกันเอาละครับไปคุยกับคุณสาวิตรครับสวัสดีครับคุณสาวิตรครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุปันครับท่านผู้ฟังครับ
กับคุณสาวิตผมต้องถามแบบนี้นะ ในฐานะที่คุณสาวิตเองก็ทำงานในส่วนของกระบวนการนะครับขบวนการผู้ใช้แรงงานแล้วก็เคลื่อนไหวทางการเมืองมาอย่างยาวนาน พรรคการเมืองที่มีอยู่ในระบบรัฐสภาตอนนี้แล้วก็อยู่ในระบบการจดทะเบียนของกกต.เนี่ยมันไม่สามารถคาดหวังได้เลยแล้วครับจึงต้องจัดตั้งพรรคขึ้นมา
คือ ในส่วนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานเนาะคือไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ต่างประเทศหรือในประเทศของเราเนี่ย
อืม
จริงก็เข้าใจตรงกันว่า คือประชาชนก็ดีผู้ใช้แรงงานก็ดีเนี่ยถ้าไม่มีอำนาจทางการเมืองเนี่ย มันก็ยากที่จะ พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนหรือกลุ่มก้อนต่างๆเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้
อืม ครับ
เพราะว่าเราก็ต้องกันเป็นสูตรนะคุณสุปัน
อ่า
เขาบอกว่าชนชั้นใดเขียนกฎหมายก็ย่อมรับใช้ชนชั้นนั้น
อืมครับ
นโยบายก็ดีกฎหมายดีอาชีพก็ดีเนี่ยที่ออกมาเนี่ย ก็ล้วนแต่เพื่อ สนอง ผู้มีอำนาจของทั้งหลายก็ล้วนแล้วแต่มาจากพวกกลุ่ม
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ไป
อืม
ตำหนิไปต่อว่าอะไรก็นะ
ฮะครับ
แต่เพียงแต่ว่ารากแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนเขาก็มีอุดมการณ์ของเขาฝ่ายทุนก็มีอุดมการณ์ของฝ่ายทุนเขา
อืม ครับ
เขาก็รักษาผลประโยชน์ของเขาเขาก็มีอำนาจเขาก็มีเงินเขาก็จัดตั้งพรรคการเมืองอันนี้ก็ตรงกันก็คือว่า
อืม
นายทุนถ้าไม่มีพรรคการเมืองเขาก็ยากที่จะเขียนกฎหมายหรือออกนโยบายแล้วก็นำไปปฏิบัติ
อืม
เพื่อเอื้อต่อกลุ่มก้อนของเขาได้กรรมกรผู้ใช้แรงงานก็เช่นเดียวกันเราก็เชื่อแบบนี้แล้วก็สู้กันมาอย่างยาวนาน
ครับ อืม
แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่า ไอ้ภายใต้ระบอบการปกครองเนี่ยภายใต้ระบบทุนเสรีนิยม นะครับรวมทั้งเรื่องเสรีประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
มันให้ความสำคัญกับคนที่มีเงินมีทุนมีอำนาจ
ฮะครับ
แต่ไม่ให้ความสำคัญกับกระบวนการของผู้ใช้แรงงานกระบวนการภาคประชาชนคนทุกข์คนยากทั้งหลาย
ฮะครับ
อันนี้ที่พูดกล่าวเช่นนี้ซึ่งคุณสุพันธ์ก็อยู่ในแวดวงของนักกิจกรรมทางสังคมมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่เป็นนักศึกษาตั้งแต่ก่อนที่มาจัดรายการเนี่ยเราก็เห็นภาพเหล่านี้ แล้วก็เราสู้กันมายาวนานมากคุณสุพันธ์และวันนี้ก็ยังสู้กันอยู่นะ
ฮะครับ
สถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนแม้ว่าการเมืองจะเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนพรรคยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ครับ
ตัวบุคคลนั้นก็บางคนอาจจะคงเดิมบางคนอาจจะ เสียชีวิตไปแล้วแต่คนที่ยังอยู่เนี่ยก็ยังยึดมั่นถือมั่นในแนวคิดแบบเช่นเดิมเนี่ย
ครับ
ดังนั้นสถานการณ์เวลาที่มันเปลี่ยนไปมันก็เลยไม่สามารถแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนได้
อืม
แม้กระทั่งภายใต้ การเมืองแบบเสรีประชาธิปไตยเนี่ย ภายใต้ระบบทุนเสรีนิยมมันบอกว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอาคุณสุปัน
อาครับ
ดังนั้นใครมีเงินมากใครมีทุนมากก็สามารถที่จะ เป็นผู้ชัยชนะมีผู้เป็นผู้ชนะในสังคมนั้นๆไปได้สังคมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ปัญหาของพี่น้อง ผู้ใช้แรงงานประชาชนเกษตรกรชาวนาชาวไร่กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลายเหล่านี้มันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขยังดำรงอยู่ซึ่ง
ฮะครับ
รูปการและความเป็นจริงทางสังคมวันนี้เราก็สามารถสัมผัสได้หลายพื้นที่ก็ยังคงต่อสู้กับ
ฮะ
กลุ่มทุนผู้มีอำนาจมีอิทธิพลการทุจริตคอร์รัปชันที่มันบานสะพรั่งเพื่อ เก็บกระสุนไว้สำหรับการเลือกตั้งหรือเพื่อประโยชน์
อืม
พวกกลุ่มพวกของตนเองหรือแม้กระทั่งกลุ่มพวกตัวเองมีอำนาจทางการเมืองก็มีบริษัทรับเหมาก่อสร้างในสารพัดเหล่านี้นี่คือวงจรที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบัน
ครับ อืม
ดังนั้นสิ่งที่คุณสุปันถามเนี่ย ผมว่าอย่าว่าแต่ผมเลยผมว่าคุณสุปันหรือสื่อมวลชน ทุกๆคนเนี่ยหรือแม้กระทั่งคนที่สนใจการเมืองเนี่ยจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้น
ครับ อืม
แต่ผมเชื่อว่ารับรู้ได้
ครับ
ว่าสิ่งเหล่านี้มันยังคงดำรงอยู่กับคุณสุปันอันนี้คือเป็นเหตุผลว่าเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้แล้วเนี่ย
อืม
ในท่ามกลางการต่อสู้ที่ผ่านมาตราบที่เราไม่มีอำนาจเราก็สู้กันไปในท่ามกลางของกระบวนการภาคประชาชน
ครับ
กระบวนการแรงงานแต่ว่าเป้าหมายเนี่ย
ฮะ
ผมเชื่อว่า สิ่งที่หลายกลุ่มหรือหลายคนต้องการแม้ทั้งผู้ใช้แรงงานเองก็มีความประสงค์เช่นเดียวกันที่จะทำลักษณะเช่นนั้นดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าที่เราก่อตั้งพรรคการเมืองเหล่านี้ขึ้นมานะครับ
อืม อืม ครับ ก็คือวัตถุประสงค์ในการตั้งพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของชนชั้น ผู้ใช้แรงงานแล้วก็แผ่กว้างไปยังชนชั้นของคนในสังคมที่ขออนุญาตใช้คำว่าระดับล่างเนี่ยได้มีตัวแทนของตัวเองในระบบรัฐสภา
ถูกต้องครับคุณสุปันเพราะว่า
อืม
วันนี้โครงสร้าง เหล่านี้มันไม่มี
นะครับ
สามอำนาจไม่ว่าจะเป็นบริหารตุลาการนิติบัญญัติในตัวแทนของพี่น้อง ผู้ใช้แรงงานคนทุกข์ยากทั้งหลายมันไม่มีอยู่ในสมการนั้นคุณสุปัน
ครับ
ดังนั้นการขับเคลื่อนการต่อสู้ก็สู้แล้วสู้อีกสู้แล้วสู้ใหม่ รัฐบาลเปลี่ยนไป
นะ
การกระทำก็ยังคงเดิมหนักหน่วงขึ้น
อืม
นะอะไรนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่เราพบเห็นแล้วก็เราก็พยายามสร้างอย่างที่ตั้งชื่อพรรคสังคมประชาธิปไตยขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวในทางสากลก็คือว่ามุ่งเน้นในเรื่องของผลประโยชน์ของสาธารณะเป็นด้านหลัก
อืมครับ
นะแต่เสรีประชาธิปไตยมันมุ่งเน้นที่ อำนาจของกลุ่มคนน่ะ
ครับ
โดยไม่สนใจว่าสังคมจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างไรดังนั้นเราจึงเห็นภาพของนโยบายอะไรต่างๆที่มันไม่ได้เอื้อต่อ
อืม
คนยากคนจนต่อสังคมนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราพยายามที่จะ
ครับ
ยืนหยัดและก็ต่อสู้กันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ครับฮะถ้าจะพูดถึงสิ่งที่พรรคสังคมประชาธิปไตยไทยต้องการที่จะนะครับเสนอแง่คิดมุมมองทางอุดมการณ์ของพรรคที่จะเป็นนโยบายหรือว่ากรอบนโยบายในการทำงานทางการเมืองนี่มันมีอะไรบ้างครับคุณ สาวิตครับที่มันจะเป็นสะท้อนว่าเราเนี่ยได้เข้าใจปัญหาของพี่น้องผู้ใช้แรงงานแล้วก็ชนชั้นล่างหรือชนชั้นรากหญ้าโดยทั่วไปนะครับ
คือไอ้ปัญหาของสังคมตอนนี้ที่เราชูขึ้นมาเนี่ยคือปัญหาการคอร์รัปชันใช่ไหมครับ
อืมครับ
ปัญหาคอร์รัปชันอะไรนี้ที่มันบานสะพรั่งไปใต้ระบบ ทุนเสรีนิยมทุนสามานเนี่ยมันแก้ยากเพราะว่ามองเงินเป็นใหญ่อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งแล้วก็เป็นตรรกะเป็นหลักการที่เรามีนโยบายในสิ่งเหล่านี้แม้กระทั่งเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ
อ่า อืม
ในสังคมในวันนี้คือความเหลื่อมล้ำมันมีหลายด้านความเหลื่อมล้ำทางการเมืองความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
และทั้งความเหลื่อมล้ำทางด้านสังคมเนี่ยคนส่วนหนึ่งเนี่ย มีอำนาจมากมีส่วนแบ่ง ทางอำนาจส่วนแบ่งทางทรัพยากรนี่มากแต่ว่าคนจำนวนมาก
ครับ
ได้รับส่วนแบ่งนี่น้อยมากนะครับอันนี้ก็ไม่มีความเป็นธรรมในสังคมนะครับซึ่งหลายเรื่องที่เราพบเห็นเช่นเรื่องของ
อืม
พลังงานก็ดีคุณสุพันธ์ก็จะเห็นภาพชัดเจนประชาชนก็บริโภค
อ่าครับ
หรือใช้พลังงานในราคาที่แพงไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซหรือว่าไฟฟ้าอะไรแบบนี้เป็นต้น
ฮะ
ครับอันนี้ก็เราพยายามเรียกร้องเรื่องของระบบสาธารณสุข
ครับ
นะครับที่
อืม
มัน อะไรมัน ดูเหมือนว่าจะ มีดีก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาเรื่องคุณภาพและปัญหาอุปกรณ์ที่มันมีไม่เพียงพอปัจจุบัน
ฮะ ฮะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาและอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการศึกษาปัจจุบัน
ครับ
การศึกษาก็คือว่า เรา ไปให้คุณค่าสำหรับการศึกษาสำหรับคนมีสตุ้งสตังค์คุณสุบัน
อืมผู้ที่มีโอกาสเข้าถึงอืม
เช่นดวง เข้าถึงเช่นแต่ว่าแทนที่รัฐจะสวัสดิการเหล่านี้กลับไม่ทำเช่นเราเอามหาลัยของรัฐออกนอกระบบหมดเลย
อ่าครับ
นะแล้วก็นักเรียนนักศึกษา ที่จบออกมาแล้วเนี่ยคนยากคนจนก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าสู่สถาบันการศึกษาต้องมีเงินเท่านั้นถึงจะเข้าได้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็หน่วยกิตมันก็แพงอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับซึ่งเราก็เสนอว่าทำไมเราไม่ แล้วบางคนที่ต้องการเรียนสูงก็ไปกู้ยืมเงินคุณสุวรรณ
อ่าครับ
กยศใช่ไหม
อ่าครับผม
เราก็ตั้งคำถามว่าทำไมรัฐบาลไม่ลงทุนในเรื่องการศึกษาให้กับ
โอกาสในการเข้าถึง
บุคลากร
โอกาสในการเข้าถึงการศึกษาของเด็กไทยคือต้องไปเป็นหนี้
ต้องเป็นหนี้กยศ
กองทุน
ต้องกู้ยืมเงินถ้าต้องการเรียนสูงๆคุณสุวรรณต้องกู้ยืมเงินเข้ามาทีนี้พอจบออกมาแล้วไม่มีงานทำตกงานใช้หนี้ไม่ได้ก็กลายเป็นบุคคลล้มละลายไป
ครับ อ่า อืม ครับ
พอบุคคลล้มละลายเพื่อไปสมัครงานที่ไหนก็จะเขียนให้คุณสุวรรณใช่ไหม
ฮะครับ
ต้องไม่เคยเป็นบุคคลล้มละลายมาก่อน
อ่า
สรุปว่าเรียนจบออกมา4 ปี 5 ปีหางานทำไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้น
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่ง เรื่องของเกษตรกรผลผลิตทางด้านการเกษตรที่มันตกต่ำเหล่านี้เป็นต้นที่รัฐบาลไม่ไปค้ำประกันในเรื่องของราคาให้
นะ ครับ
หรือไม่ได้เพิ่มศักยภาพในการผลิตและก็สร้างตลาดให้พี่น้องประชาชนเกษตรกร
อืม
ทำนาทำไร่ปลูกข้าวปลูกปาล์มปลูกอ้อยปลูกผลสำปะหลังเหล่านี้
ครับ
นะครับได้มี ชีคุณภาพชีวิตที่ดี
ฮะ
และสามารถเป็นเกษตรกรในการที่เลี้ยงผู้คนได้เลี้ยงประชาชนได้ วันนี้เกษตรกรคุณสุพันธ์ก็ อยู่ต่างจังหวัดเป็นคนพื้นเพต่างจังหวัดใช่ไหมก็เห็นชีวิตของเกษตรกรได้เป็นอย่างดี
ฮะครับ ฮะ
หนี้สินนี่มีเยอะแยะมากมายเลยหนี้สินครัวเรือนบ้าง
ครับ
หนี้สินโดยภาพรวมนั่งเนี่ยแต่ว่ารัฐบาลก็ไม่สามารถปลดหนี้ให้ได้
ฮะ ครับ
ทั้งนี้เหล่านี้ไม่ได้มีมากมายแต่ว่ารัฐบาลไปสนับสนุนเรื่องการลงทุนผ่านสำนักงานส่งเสริมการลงทุนเนี่ยหรือ
อืม
ส่วนต่างๆให้แก่นายทุนปีหนึ่งเป็นล้านๆนะคุณสุบัน
ฮะครับ
แต่ในขณะที่ชีวิตของเกษตรกรกลับไม่ได้ดีขึ้นเลยอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับที่เราเห็นปัญหา
อืม อืม
ซึ่ง นโยบายของพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยเนี่ยมันเขียนขึ้นมาจากปัญหาความทุกข์ความยากของพี่น้องประชาชนแล้วก็จากประสบการณ์การต่อสู้บนท้องถนนเนี่ยแล้วก็ตั้งกลุ่มตั้งก้อนเขียนเป็นกฎหมายเขี
ครับ อืม
ยนเป็นนโยบายออกมานะครับซึ่งบางส่วนก็ ยังไม่มีอำนาจก็ขับเคลื่อนไปใต้รูปกระบวนไป
ครับ อืม
นะครับถ้า มีโอกาสมีอำนาจเมื่อไหร่เนี่ยก็อันนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของกฎหมายและก็นโยบายที่จะเอื้อประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่อันนี้ก็เป็นหลักคิดเห็นปัญหาของสังคมจึงตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาแล้วเขียนนโยบายบนพื้นฐานของความทุกข์ยากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็คนอยู่ไปซึ่งนโยบายก็มีเยอะกว่านี้นะครับมีเยอะกว่านี้แต่เพียงแต่ว่าเอาปัญหาของสังคมเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนเอาปัญหาของประเทศเป็นตัวตั้งแล้วก็ร่วมกันขบคิดร่วมกันแก้ไขปัญหา
ครับ อืม ครับ ฮะ ครับ
นะครับก็คงจะแก้ปัญหาในเชิงระบบของคุณสุบัน
ฮะครับ
เพราะว่าถ้าเราไปแก้ปัญหาโดยใช้ช่วยกันเป็นเช่นนโยบายประชานิยมให้เงินให้ทองไปมันแก้ปัญหาไม่ได้
อืม ครับ ฮะ
แต่วันนี้ประเทศชาติมีปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งหมดไม่ว่าปัญหาความยากจนปัญหาความเหลื่อมล้ำหรือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจการเมืองเหล่านี้มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเกือบทั้งหมด
ครับ ครับ
ครับ
ฮะคุณสาวิตพูดไว้ถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พูดถึงเรื่องของราคาสินค้าเกษตรที่เป็นธรรม ผมไม่ทราบว่าได้มีพรรค ในส่วนของพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยเนี่ย ได้ดูเรื่องของโครงสร้างระบบสหกรณ์บ้านเราไหม เพราะว่าผมคิดว่ามันถูกละเลยนะคุณสาวิตอันนี้ขออนุญาตแลกเปลี่ยน มันถูกละเลยเพราะว่าหนึ่งเรามีธนาคารนะครับธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เรามีเกษตรเรามีสหกรณ์การเกษตรอยู่ทั่วประเทศเลย แต่ในส่วนของกลไกในพวกนี้มันไม่ได้ส่งเสริมเกษตรกรอย่างแท้จริงไงมันกลายเป็นเหมือนกับคนที่ปล่อยเงินกู้ทางการเกษตรนะครับเป็นเหมือนสถาบันการเงิน แล้วก็ในส่วนของ สหกรณ์การเกษตรเนี่ยมันก็เป็นที่รวมตัวในการที่จะมานะครับเอาเขาเรียกอะไรเปิดสินเชื่อเอาปุ๋ยเอาอะไรไปอย่างเงี้ยมากกว่าที่ทำหน้าที่การต่อรองทางการตลาดหรือการสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะศักยภาพทางการตลาดให้กับเกษตรกรผมไม่รู้ว่าในส่วนของตรงเนี้ย พรรคสังคมประชาธิปไตยไทยมองยังไงคุณสาวิตอันนี้ขออนุญาตแลกเปลี่ยน
เพราะโดยหลักการของ อุดมการณ์ของพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยนะ
ครับ
อันนี้ก็ทราบอยู่แล้วคือสนับสนุนการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันนี้แจ่มชัดแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
ครับ
จะนำพาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่อย่างเข้มข้นนะคุณสุบันเขียนไว้
ครับ
คืออย่างเข้มข้นเลยคือต้องทำกันจริงๆจังๆเอาจริงเอาจังอ่ะ
อืม
โดยระบบโดยเฉพาะระบบสหกรณ์นี่นโยบายก็เขียนไว้ชัดในการสนับสนุนส่งเสริมการรวมตัวของพี่น้องประชาชนในรูปแบบต่างๆนะเพื่อให้เขามีอำนาจในการต่อรองได้นะแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ
รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีได้คือเน้นในเรื่องของการพึ่งพาตนเองเป็นด้านหลักนะครับส่วนเรื่องระบบสหกรณ์นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ความจริงในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยพระองค์ท่านทรงตั้งระบบสหกรณ์หรือระบบโครงการในพระราชดำรินี้เยอะแยะมากมายเลยซึ่งเป็น
อืม ครับ
ประโยชน์เป็นอย่างมากแต่อย่างที่คุณสุพันธ์พูดก็คือว่านักการเมืองก็ ก็ละเลยเพราะเนื่องจากเขามาภายใต้ระบบทุนเสรีนิยมทุนนิยมเหล่านี้ก็ถ้าทำให้ประชาชนเข้มแข็งมีโอกาสมีอำนาจเขาจะ
ครับ
หากำไรไม่ได้สะสมความมั่งคั่งไม่ได้เขาจึงเลย ทำให้ระบบสหกรณ์เนี่ยเขียนไว้เช่นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเขียนไว้รัฐธรรมนูญเพียงมาตราเดียวที่เหลือก็เป็นเรื่องของเสรี
อะฮะครับ
ทุนเสรีหมดเลย
อืม
นะครับระบบสหกรณ์ก็เขียนไว้จะสนับสนุนส่งเสริม นะครับในมาตรา 42 ถ้าจะไม่ผิดนะรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเขาเขียนไว้แต่ว่าอย่างที่คุณสุพันธ์พูดเนี่ย
ครับ
ในทางความจริงก็ไม่ได้สนับสนุนส่งเสริมแต่ว่า ในส่วนของพี่น้องประชาชนชาวบ้านเนี่ยก็พยายามนะคุณสุพันธ์
ครับครับ
ก็เป็นกลุ่มออมทรัพย์บ้าง
อืม
นะกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์บ้างในสารพัดที่พยายามพึ่งพาตนเองหรือเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่เขามีเช่นเงินออมสัจจะแต่ก่อนเขาก็มีกันอยู่
ครับ
เผื่อเนี่ยเขาก็พยายามทำในสิ่งแบบนี้แต่ว่า มันไม่รับการสนับสนุนจากรัฐบาล นะกลไกของภาครัฐมันก็เลยทำให้ระบบสหกรณ์เนี่ย
อืม
โตไม่ได้แม้กระทั่งในส่วนของกระบวนการแรงงานคุณสุพันธ์เราคุยกันบ่อย
ครับ อะฮะครับ
ในเรื่องประกันสังคมที่เราจะเสนอซึ่งพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยก็เสนอเรื่องของ การปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงานให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานให้เกิดความมั่นคงในการทำงานยกเลิกการจ้างงานระยะสั้นพวกนี้
ครับ อืม ครับครับ
นะครับและทุกกลุ่มสาขาชีพรวมตัวรวมตนกันได้ซึ่งเราก็เสนอให้มีการตั้งธนาคารแรงงานอันนี้เราคุยกันบ่อยในระบบประกันสังคมคุณสุพันธ์
อะฮะครับ
แต่ว่าปัญหาคือว่าอย่างที่คุณสุพันธ์บอกพอถึงคราวที่ประชาชนจะเข้มแข็งเนี่ย
อืม
มันก็จะถูกสกัดกั้นถูกเซาะกร่อน
ครับเซาะกร่อนบ่อนทำลายอืมอา
ทำให้โตไม่ได้คุณสุพันธ์ ทำให้โตไม่ได้อันนี้คือปัญหาที่ผมว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่เขาไม่ยอมปล่อยให้ประชาชนเนี่ย
อืม
ได้มีชีวิตที่ดีได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
ภาษาหยาบๆที่เราคุยกันในแวดวงและคุณสุพันธ์ขับเคลื่อนเนาะ
อะฮะ ครับ
อันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ฟังด้วยก็คือว่า ทำให้จนไม่มีแดกแล้วไล่แจกเงิน
อาครับ
ใช่ไหมแล้วก็คาดหวังกับคะแนนเสียง
คือ อาครับ
ครับ
ขุดหลุมให้โดดลงนะครับขุดหลุมให้โดดลงแล้วก็เหมือนเอาไม้ไปเอาบันไดไปพาดขึ้นมาสิขึ้นมาสินะครับกลายเป็นบุญคุณอีกไงว่าโอ๊ยเนี่ยถ้าเขาไม่ช่วยเรานะเราจมน้ำตายในบ่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่เนี่ยคือปัญหาของโครงสร้างของสังคมไทยคุณสุพันธ์ปัญหาเชิงโครงสร้างทางวัฒนธรรมเหล่านี้เป็นต้นคือมันต้องแก้กันทั้งหมดคุณสุพันธ์
ครับ ครับ อา
คือพรรคสังคมก็ไม่ได้เน้นเรื่องของเป็นคล้ายๆแบบวีรชนเอกชนนะ
อา
คำว่าพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยก็คือเน้นการเติบโตไปด้วยกันคือให้ความสำคัญกับสังคมการตัดสินใจร่วมกันการอยู่ร่วมกันทิศทางของประเทศจะเอากันแบบไหนอะไรยังไงระบบเศรษฐกิจจะเอากันแบบไหนอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ อืม
ผมว่าอันนี้ต้องเป็นการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนและที่สำคัญก็คือว่าต้องเห็นหัวของประชาชนทุกกลุ่ม
อะฮะ
พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อะไรทั้งหลายอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับหรือแม้กระทั่งพี่น้องคนไทยที่ไร้บัตรไร้สัญชาติอยู่ในกันนี้ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเหล่านี้ผมคิดว่ามันควรที่จะทำให้
ครับ อืม อืม
เกิดความชัดเจนในเหล่านี้เพราะว่าการพัฒนาประเทศมันคงจะปล่อยให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยถูกทิ้งถูกขว้างเนี่ยคงไม่ได้
ครับ
มันก็ต้อง ไปด้วยกันน่ะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่ามีหมุดหมายที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนนี้ผมก็จะเห็นว่าค่อยคงจะเห็นว่ามันก็จะเป็นเป้าหมายของคนทุกคนนะครับ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ก็ชวนพี่น้องมาร่วมกันทำเลยครับร่วมกันทำ
เนี่ยคุณสาวิตผมจะพูดอยู่พอดีเลยตรงนี้จะทำยังไงเรามีเวลาอีก2 นาทีเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราต่อสู้เนี่ยเราจะรู้ปัญหาของพวกเรา หรือของชนชั้นแต่เวลาพอไปเลือกตั้งเนี่ยเราละเลยปัญหาของชนชั้นเราไปเห็นกับแนวนโยบายหรืออามิสสินจ้างในการไปลงคะแนนของพรรคการเมืองใหญ่ซึ่งเขามีนายทุนสนับสนุนอยู่มันจะทำงานกันยังไงอะต่อไปนี้มันจะสร้างความเข้าใจกับมวลชนของพรรคยังไงอะ
คือผมคิดว่าพรรคในแนว ของพรรค สังคมประชาธิปไตยไทยคงไม่ได้เน้นเรื่องของการทำงานการเมืองระยะสั้นนะคุณสุวรรณ
อืมครับ
คงทำการเมืองระยะยาวผมใช้สโลแกนว่าสร้างพรรคให้แกร่งปลุกคนให้ตื่นคุณสุวรรณ
อืม
ส่วนเรื่องของการได้รับการเลือกตั้งหรือไม่นั้นผมเชื่อว่าถ้าเราทำให้คนเข้าใจในบริบทปัญหาเชิงโครงสร้างดังที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
ครับ
ผมมีความเชื่อว่าประชาชนก็สามารถคิดได้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนไม่รู้คิดว่าความจนคือเวรกรรมแต่ชาติปางก่อน
อ่าครับ
ชาติก่อนทำกรรมไว้เยอะอย่างนี้เลยต้องชดใช้กรรมเลยต้องทำบุญเยอะๆ
อืม
อะไรประมาณนั้น แต่ในทางความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นมันมีกลุ่มคนที่ทำให้เรายากจนแบบนี้ดังนั้นผมคิดว่า ผมเป็นหัวหน้าพรรคก็จริงแต่ผมไม่ได้เคย บอกว่าผมเป็นนักการเมืองนะคุณสุวรรณ
นะฮะครับผมยังเป็นผู้
แต่ผมอยากทำงานการเมือง
อ่าครับอืม
ทำงานการเมืองแล้วก็ชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกันคิดมาร่วมกันทำมาร่วมกันสร้างประมาณนี้
อืม อืม อืม
นะครับซึ่งพรรคเราก็
คือเป็นแกนกลางเป็นแกนกลางในการเชื่อมประสานให้พี่ๆน้องๆมาทำงานการเมืองกัน
ถูกต้องครับก็เนี่ยที่ออกไปขับเคลื่อนจับโน่นจับนี่ต่อสู้โน่นนี่นั่นโดนคดีบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปตามกฎเกณฑ์กติกาแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการและความมุ่งหวังก็คือต้องการให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้า
อืม โอ้ ครับ อ่า
โดยที่คนได้มีส่วนร่วมแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขไม่เหลื่อมล้ำกันมากอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายเป็นหมุดหมายเป็นเข็มมุ่งที่ทางพวกเราเองก็คิดกันคุยกันแต่ว่าอย่างที่เราคุยกันมาแล้วอยากจะเรียนท่านผู้ฟังคุณสุภาพมันก็ไม่ง่ายนะคุณสุภาพภายใต้การเมืองระบบเช่นนี้ที่เราจะแหวก
อืม อ่าครับ
กรอบแหวก
ครับ
กำแพงของเงินตราเงินทุนเหล่านี้ออกไปได้แต่ว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ผมว่าชีวิตพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ยืน
ครับ
ดูจากวันนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับแล้วข้างหน้าผมคิดว่ามันยิ่งลำบากหนักกว่านี้ดังนั้นผมก็คิดว่าก็อยาก
อืม
ให้พี่น้อง ร่วมกันคิดร่วมกันทำดูแล้วก็ลองไตร่ตรองตระหนักดูว่าที่สุดแล้วเนี่ย
อ่า
การเมืองที่เป็นอยู่ปัจจุบันมันตอบโจทย์ได้ไหมหรือเราจะคิดเราจะเปลี่ยนการจะมาเปลี่ยนถ้าเราไม่ร่วมกันเปลี่ยนแปลงอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่อยากจะ
ครับ
นำเรียนกับคุณสุปันและท่านผู้ฟังได้รับรู้รับทราบและก็ร่วมกันขับเคลื่อนไปด้วยกันครับคุณสุปันครับ
ครับ ครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณสาวิตแก้วหวานประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยแล้วก็อีกในสถานภาพหนึ่งก็คือหัวหน้าพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยซึ่งคุณสาวิตก็ออกตัวมาแล้วว่าเป็นเพียงแกนกลางในการประสานให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานแล้วก็ชนชั้นต่างๆนะครับซึ่งเป็น ประธานธุระบุคคลต่างๆที่เป็นชนชั้นรากหญ้าเนี่ยได้มาทำงานการเมืองร่วมกันวันนี้ขอบคุณคุณสาวิตครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับและนี่คือเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่2ส่องประเด็นร้อนของวันศุกร์แล้วก็ผมอาสาจะพาพรรคการเมืองต่างๆที่นะครับเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยแต่มีการทำงานที่เข้มแข็งแล้วก็เน้นเรื่องของการที่จะสื่อสารปัญหาสังคมมากกว่าที่จะหวังผลทางการเลือกตั้งมานำเสนอกับแฟนๆรายการทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งพรรคครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่และช่วงหน้าว่ากันต่อครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus